สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับสู่ช่อง Space Maroon วันนี้เรากลับมาอัปเดตข่าว 40K คราวนี้ถึงคิวของ Blood Angel Codex ครับ เราจะมาดูกันนะครับว่าก่อนการปรับเนี่ย Blood Angel มันเป็นยังไง แล้วหลังจากที่ปรับแล้วเนี่ยมันยังเล่นได้อยู่ไหม เราจะไปดูพร้อมกันนะครับ โดยที่ผมจะ wrap up ให้ก่อนนะครับว่า Blood Angel เนี่ยก่อนที่มีการปรับ win rate มันจะอยู่ที่ประมาณ 48%ซึ่งเรียกได้ว่าอยู่ใน upper tier แล้วนะครับ ถ้าเทียบกับทัพ Space Marine เองเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็น top tier ของ Chapter เลยนะครับ โดยที่นะครับหากมีงานแข่งทัวร์นาเมนต์เนี่ยเราก็จะได้เห็น Blood Angel เนี่ยเข้าไปโผล่อยู่ในงานแข่งบ่อยพอๆกับ Ultramarine ที่ใช้ Codex Space Marine ปกติเลย นอกจากนี้นะครับ Blood Angel เองเนี่ยจริงๆก็ต้องบอกว่าตัว Codex ของมันเนี่ยก็ให้ Detachment มาเยอะพอๆกับ Detachment ที่ให้มาใน Codex Space Marine ปกตินะครับ แต่ว่า Detachment ที่โดดเด่นจริงๆแล้วเนี่ยมีอยู่ไม่กี่ Detachment นะครับ โดยที่อันดับหนึ่งเลยนะครับที่เป็นที่นิยมที่สุดเลยก็คือ Detachment Liberator Assault Group ครับ โดยที่ Detachment นี้นะครับ Detachment Rule ก็คือ Red Thirst ทุกครั้งที่ Unit Adeptus Astartes ของเรานะครับถูกเลือกให้ fight ถ้า unit นั้นชาร์จมาใน turn นี้นะครับจนจบ phase จะได้ค่าการโจมตีหรือว่าค่า Attack เนี่ยเพิ่ม 1 และค่า Strength เพิ่มขึ้นมาอีก 2 ให้กับอาวุธตีประชิด มันคือการ boost damage ไปที่อาวุธ melee ตรงๆเลยครับ Enhancement ครับให้มาทั้งหมด 4 อัน อันแรกนะครับ Speed of the Primarch ใส่ให้กับตัว Adeptus Astartes 1 ครั้งต่อเกมในช่วง Fight Phase เนี่ยทั้ง unit นะครับจะได้ Fight First จนจบ phase นั้นนะครับ Enhancement อันที่ 2 นะครับ Gift of the Foresight 1 ครั้งต่อราวนะครับหลังจากที่โมเดลที่สวมใส่เนี่ยทอย Hit Roll Wound Roll หรือว่า Saving Roll เนี่ยโมเดลตัวที่ใส่นั้นเนี่ยสามารถเปลี่ยนค่าการทอยนั้นให้กลายเป็น 6 ถ้าเป็น Hit Roll กับ Wound Roll เนี่ยมันก็คือ Critical เลยนะครับ อันเนี้ยต้องบอกว่าได้เฉพาะโมเดลที่สวมใส่นะครับ และใช้ได้แค่อย่างใดอย่างหนึ่ง ระหว่าง Hit Roll Wound Roll หรือ Saving Roll นะครับ Enhancement อีกอันหนึ่งครับคือ Rage Fueled Warrior นะครับหนึ่งครั้งต่อเกมนะครับตัวที่สวมใส่เนี่ยในช่วงเริ่ม fight นะครับโมเดลตัวที่ใส่เนี่ยได้ความสามารถ Sustain 3 ก็คือตอนทอย to hit เนี่ยถ้าทอยออก 6 ก็จะได้จำนวนการโจมตีเพิ่มอีก 3 ลูกจนจบ phase นั้นนะครับ อันสุดท้ายครับ Icon of the Angel ทุกครั้งที่ unit ฝั่งตรงข้ามนะครับ ยกเว้นโมเดลที่เป็น Monster หรือ Vehicle นะครับ อยู่ใน Engagement Range ของ unit ตัวที่ใส่นะครับทำการ fallback โมเดลใน unit ฝั่งตรงข้ามนั้นนะครับ ต้องทำ Desperate Escape เปรียบเสมือนว่า unit นั้นของฝั่งตรงข้ามเนี่ยติด Battle Shock และถ้า unit นั้นเนี่ยติด Battle Shock อยู่แล้วนะครับ ฝั่งตรงข้ามต้องลบ 1 ให้กับผลการ test Desperate Escape ด้วยนะครับ ก็คือจะทำให้โมเดลเนี่ยแตกง่ายขึ้นนะครับ ในส่วนของ Stratagem นะครับ มีมาให้ 6 Stratagem นะครับ อันแรกนะครับ Angelic Grace ในช่วง phase ไหนก็ได้นะครับ หลังจากที่ Unit Adeptus Astartes จากทัพของเราเนี่ยโดน Mortal Wound นะครับ เราสามารถเลือก unit นั้นนะครับ แล้วให้มันมีความสามารถ Feel No Pain เมื่อโดน Mortal Wound ก็คือเป็นการ Feel No Pain เพื่อกัน Mortal Wound ให้ อันนี้ประกาศใช้ได้ตอนที่เรารู้นะครับว่า damage นั้นมันจะเป็น mortal wound ประกาศได้เลย Stratagem ที่2นะครับ Red Rampage ในช่วง Fight Phase นะครับเลือก unit Adeptus Astartes จากทัพของเรานะครับที่ยังไม่ได้ fight ใน phase นี้นะครับเลือกความสามารถอย่างใดอย่างหนึ่ง ระหว่างการให้ความสามารถ Lance หรือว่า Lethal Hit ให้กับอาวุธตีประชิดของ unit นั้นที่เราเลือกมานะครับโดยที่ผลเนี่ยก็จะอยู่จนจบ phase นะครับหรือเราสามารถเลือกให้มัน activate ผลทั้งคู่นะครับก็คือได้ทั้ง Lance หรือว่า Lethal Hit เลย แต่ว่า unit นั้นของเราเนี่ยจะติดสถานะที่เรียกว่า The Red Thirst ความหมายมันก็คือการติด Battle Shock นั่นแหละครับ การทำแบบนี้ก็จะให้ความสามารถที่ได้ทั้งคู่เลย ก็คือคุณไม่ต้องเลือกนะครับ แต่ผมก็ต้องบอกว่าโดยปกติแล้วเนี่ย stratagem นี้นะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราก็จะเลือกไปที่ Lethal Hit ไม่จำเป็นจะต้องเลือกทั้ง 2 อันให้มันติด Battle Shock นะครับ เว้นแต่ว่าเราต้องการรีด damage จริงๆนะครับ ถึงจะประกาศใช้ทั้งคู่ให้มันติด Red Thirst Stratagem หลังจากนี้ของบ้านนี้เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ทั้งหมดก็คือให้เลือกความสามารถอย่างใดอย่างหนึ่ง แต่คุณสามารถเลือกที่จะเอาความสามารถทั้ง 2 อย่าง แต่ unit ของคุณก็จะติด Red Thirst หรือว่าติด Battle Shock นะครับ Stratagem อันที่ 3 นะครับ Relentless Assault นะครับในช่วง Movement Phase ของเรานะครับหลังจากที่ Unit Adeptus Astartes ของเราเนี่ยทำการ fall back เลือก unit นั้นนะครับให้มีความสามารถ charge ได้ หรือสามารถ shoot ได้ ก็คือสามารถ fall back and shoot หรือว่า fall back and charge ได้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง Stratagem อันที่ 4 นะครับ Aggressive Onslaught นะครับในช่วง Movement Phase ของเรานะครับหลังจากที่ Unit Adeptus Astartes ของเราเนี่ยทำการ Advance มาหรือว่าวิ่งมานะครับ Unit นั้นเนี่ยจะสามารถเลือกได้ระหว่างความสามารถ Advance แล้ว Shoot กับ Advance แล้ว Charge นะครับ Stratagem อันที่ 5 นะครับ Savage Echoes ใช้ใน charge phase ของฝั่งตรงข้ามนะครับ หลังจากที่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยชาร์จใส่ unit Adeptus Astartes ของเราแล้วนะครับ ให้ประกาศใช้ทันทีนะครับ เลือกว่าจะให้ความสามารถบวก 1 ค่าการโจมตีหรือว่าบวก 1 Attack หรือการบวก 1 ค่า Strength ให้กับอาวุธ melee ของ unit นั้นนะครับ อันนี้ต้องระวังนะครับ เนื่องจากว่ามันต้องประกาศใช้ใน charge phase ไม่ใช่ใน fight phase เพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากที่ฝั่งตรงข้ามชาร์จแล้ว ถ้าคุณประเมินแล้วว่ามันต้องใช้คุณต้องรีบประกาศเลยนะครับ นอกจากนี้นะครับการใช้งานเนี่ยผมเตือนไว้อีกนิดนึงนะครับในเรื่องของการเพิ่ม stat ใน turn ของฝั่งตรงข้ามแบบนี้ถ้าคุณไม่มี fight first นะครับฝั่งตรงข้ามเขาจะได้ fight ก่อน หมายความว่าถ้าคุณใช้ไปแล้ว แต่ฝั่งตรงข้ามเขาดันตีทั้ง unit ของคุณหายทั้ง unit นะครับมันจะเป็นการใช้ฟรี ต้องคำนวณในเรื่องของ damage ที่ฝั่งตรงข้ามจะทำได้ดีๆ หรือไม่ก็ใช้กับตัวที่มี fight first เท่านั้นนะครับ Stratagem มาสุดท้ายนะครับคือ Armor of Contempt ในช่วง Shoot Phase หรือว่า Fight Phase หลังจากที่ฝั่งตรงข้ามเลือกเป้าหมายของการยิงหรือว่าโจมตีแล้วเนี่ยเลือก unit ของเรานั้นนะครับทุกการโจมตีของฝั่งตรงข้ามที่เข้ามานะครับต้องลบค่าการเจาะเกราะ 1สำหรับ1 unit ที่โจมตีเข้ามานะครับอันนี้ก็จะเป็น stratagem พื้นฐานบ้านทั่วไปนะครับท่านจะสังเกตได้นะครับว่า stratagem ของบ้านนี้เนี่ยมันจะเป็นการให้เลือกแสดงผลอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือเราสามารถเลือกให้มัน activate ทั้งคู่ได้ แต่ว่า unit ของเราก็จะติด Battle Shock ซึ่งผมก็ต้องบอกว่าในแง่ของ Blood Angel เนี่ยการที่จะเลือก activate ทั้งคู่เลยไม่ได้แย่นะครับโดยที่นะครับ Blood Angel Liberator Assault Group เนี่ยมันจะมี unit ที่เป็นที่นิยมเนี่ยเรียกได้ว่าใส่แทบทุก list เลยเนี่ยอยู่ ไม่กี่ตัวนะครับ ผมรวบรวมมาให้ทั้งหมด 3 unit นะครับที่เห็นบ่อยๆ อย่างแรกนะครับ ต้องบอกก่อนว่าด้วยความที่ว่าเป็น Codex แยกนะครับทำให้ความสามารถ Oath of Moment ของ Blood Angel นี้เนี่ยมันจะได้แค่ความสามารถ Reroll All Hit มันก็จะไม่ได้บวก1 to wound แบบ Space Marine บ้านกลางนะครับ เรามาดูกันที่ unit แรกนะครับ Lemantes lead ไปด้วย Death Company Jump Pack นะครับ unit นี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งใน unit ที่ดีมากๆนะครับใน Detachment นี้ เนื่องจากว่า Lemantes เนี่ยมันมีความสามารถในการแจก Lethal Hit แจก Reroll Charge ให้กับ unit ที่มัน lead ทำให้มันแทบจะการันตีการชาร์จติดนะครับ เนื่องจากว่าตัวมันเองเนี่ยเป็น Jump Pack Unit หมายความว่าค่าการ move ของมันเนี่ยปกติก็อยู่ที่ 12 นิ้วแล้ว Mobility มันสูงมากนะครับ แถมคุณยัง Reroll Charge ได้อีก เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอยากชาร์จตัวไหนเนี่ยมันแทบจะชาร์จติดแน่นอนนะครับ นอกจากนี้เนี่ยด้วยความที่มันเป็น Death Company นะครับ Death Company เนี่ยมันจะมีความสามารถ Black Rage นะครับที่ให้ความสามารถ Reroll Hit สำหรับอาวุธตีประชิดนะครับ โดยที่กองของ Death Company Jump Pack นี้นะครับมันอาจจะดูเหมือนว่าตัวมันเองเนี่ยเหมือน Assault with Jump Pack ปกตินะครับแต่ว่าอาวุธที่ Death Company with Jump Pack ติดไปได้เนี่ยมันดีมากๆนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับมันสามารถติด Power Fist ไปได้ 2 ตัว ในกรณีที่คุณเอาไป 5 ตัวนะครับหรือมันสามารถติดไปได้ 4 ตัว ถ้าคุณเอาไป 10 ตัว แล้ว stat ของ Power Fist ก็เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในอาวุธ melee ที่ดีที่สุดของ Space Marine นะครับ Attack 3 Strength 8 AP -2 Damage 2 อันนี้ยังไม่รวมกับการที่ว่าผลของ Detachment นี้เนี่ยมันจะเพิ่มค่า Strength ให้อีก 2 ค่า Attack หรือว่าค่าการโจมตีเพิ่มอีก 1 มันทำให้ Damage มันสุดมากๆนะครับเรียกได้ว่าเป็นน้องๆ Anti Tank เลยนะครับแต่ว่าครับความสามารถ Black Rage เนี่ยมันมีข้อเสียคือว่าในกรณีที่ถ้ากอง Death Company นี้นะครับมันไม่มี Chaplain อยู่ใน 12 นิ้ว มันจะทำให้กองนี้เนี่ยสั่ง fallback ไม่ได้ และค่า OC หรือว่าค่า Objective Control เนี่ยกลายเป็น0ก็คือมันคลั่งไปแล้วครับแต่ว่าความโดดเด่นของกองนี้นะครับคือการที่ทั้งกองเนี่ยมันมี Reroll Hit หมายความว่าคุณไม่จำเป็นต้องพึ่งพา Oath of Moment ก็ได้นะครับคุณสามารถเอา Oath of Moment เนี่ยไปใช้กับ unit อื่นๆ ที่มันต้องการนะครับเช่นพวก Fire Support ไม่ว่าจะเป็น Gladiator หรือว่า Ballistus หรือ Vindicator นะครับนอกจากนี้เนี่ยการที่มี Lemantes lead ไปเนี่ยมันทำให้มันมีความสามารถ Lethal Hit ซึ่งมัน combo กับการที่มันมี Built-in Reroll ก็คือคุณสามารถทอย Reroll เพื่อจะหา Lethal ไม่จำเป็นจะต้องเอาค่า Strength เนี่ยไปเทียบกับค่า Toughness ถ้าทอย to hit แล้วมันออก 6 มันก็จะถือว่าเข้า wound เลย ให้ฝั่งตรงข้ามรอ save ได้เลย มันจึงเก่งมากๆนะครับ unit ที่ 2 นะครับ Sanguinary Guard นะครับที่จะมี Commander Dante เนี่ยเป็น leader ไปนะครับโดยที่นะครับ Commander Dante หรือว่าพี่เต้บ้านแดงเนี่ยเขาจะมีความสามารถคือเขาจะแจกบวก 1 ค่าการ Advance แล้วก็ค่าการ Charge นะครับแล้วก็แจกบวก1 to hit ให้กับ unit ที่เขา lead ไปนะครับทำให้ทั้งกองนี้เนี่ยไม่ว่าจะดันเต้หรือว่า Sanguard ส่วนใหญ่ก็คือตีที่ 2 บวกทั้งนั้นเลยนะครับเรียกได้ว่าไม่จำเป็นต้องพึ่งพา Oath of Moment ก็ได้ เพราะว่าตี 2 บวกเนี่ยแทบจะไม่หลุดอยู่แล้ว นอกจากนี้นะครับ Sanguard เองเนี่ยก็มีความสามารถที่-1 to hit เมื่อโดนอาวุธ melee ตีเข้ามานะครับแถมถ้ามี leader lead ไปเนี่ยยังมี-1 to wound ด้วยด้วย stat ที่ Sanguard มันมีนะครับ tough 4 save 2บวก invul 4มันคือน้องๆ Terminator ครับแต่เป็น Terminator ที่ติดปีกก็คือ move 12 นิ้ว แถมไม่พอนะครับในกรณีที่คุณติดตัวที่ถือธงไปด้วยเนี่ยมันจะทำให้ทั้งกอง OC 2 หมายความว่าถ้าคุณใส่ Sanguard 6 ตัวบวก Commander Dante 1 ตัวเนี่ยทั้งกอง OC 14 นะครับ เยอะมากๆ แล้วถึงแม้ว่าค่า toughness ของ Sanguard เนี่ยจะน้อยกว่า Terminator นะครับ คือ Terminator มัน tough 5 แต่ Sanguard มัน tough 4 แต่ด้วยความสามารถที่มันมี built in -1 to hit กับ -1 to wound เมื่อถูก melee weapon ตีเข้ามาเนี่ย มันทำให้โดยรวมแล้วเนี่ยมันถึกกว่านะครับ เนื่องจากว่า Sanguard มันแทบจะไม่โดนยิงฟรีๆครับ เพราะว่าคุณสามารถเอามันไปหลบแล้ว move ออกไปแล้วค่อยชาร์จ ฝั่งตรงข้ามเขาก็จะยิงคุณไม่ได้แล้ว ทีเนี้ยมันก็เหมือนบังคับให้เขาตีเราได้อย่างเดียว ซึ่งก็เข้าทางของเรานะครับ คือมี-1 to hit กับ -1 to wound ก็ถึกมากๆ ต่างจาก Terminator ที่ mobility มันต่ำกรณีที่ถ้าคุณจะวิ่งออกไปชาร์จเนี่ย ถ้ามันชาร์จไม่ถึงเนี่ย มันก็เป็นเป้ายิงฟรีได้ง่ายๆนะครับ unit ที่ 3 นะครับ คือ Chief Librarian Mephiston นะครับ เป็นหนึ่งใน unit ที่ดีมากๆนะครับ Mephiston ตัวมันเนี่ยไม่สามารถ lead ใครได้นะครับ เนื่องจากว่าตัวมันเนี่ยเป็น Lone Operative ความสามารถ Lone Operative เนี่ยคือฝั่งตรงข้ามนะครับ เขาจะไม่สามารถเลือก Mephiston นะครับเป็นเป้าหมายของการโจมตีได้ ถ้าอยู่นอกระยะ 12 นิ้ว นอกจากนี้นะครับตัวมันเองเนี่ยยังมี built-in Invul 5 Feel No Pain 4 ก็คือมีความสามารถในการเอาตัวรอดที่สูงมากๆ สามารถเอาออกไปทำ primary หรือว่า secondary เพื่อทำ scoring ให้เราได้นะครับ นอกจากนี้เนี่ยถ้าฝั่งตรงข้ามเขาคิดจะเข้ามาชาร์จมันนะครับ ตัวมันเองเนี่ยมี built-in Fight First แล้วมันเองเนี่ยก็มีความสามารถในการตีที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ คือมันเก่งรอบด้านมากๆ ทำภารกิจได้ มี Lone Operative มี Feel No Pain มี Invul แถมมี Fight First อีก นอกจากนี้นะครับ ตัวมันเองเนี่ยยังมี mobility ที่สูง เนื่องจากว่าถึงแม้ว่ามันจะเป็นตัวที่ไม่ได้ติด jump pack นะครับ แต่ค่าการ move เนี่ยคือ 7 เลย นอกจากนี้เนี่ยยังมีความสามารถในการ advance แล้วก็ charge ได้นะครับ3 unit นี้นะครับเป็น unit ที่เรียกได้ว่าน่าจะเห็นบ่อยมากๆ แล้วก็มีเกือบทุก list นะครับคำถามคือทำไมมันเก่งมากๆแล้ว มันจึงไม่ meta นะครับปัญหาเดียวของ unit ทั้งหมดที่ผมพูดมาทั้งหมดนี้นะครับมันคือแต้มมันแพงครับยกตัวอย่างเช่นนะครับกอง Death Company เนี่ย Lemantes ตัวหนึ่งเนี่ยก็ 110 แต้มแล้ว Death Com 10 ตัวเนี่ย250 แต้ม รวมๆเนี่ยเกือบ 400 แต้มนะครับ Sanguard ก็เหมือนกันนะครับรวมๆก็ 390 แต้ม เพราะฉะนั้นแค่ 3 unit ที่ผมเอามาโชว์ในหน้าจอนี้นะครับมันคือรวมแล้วประมาณ 1,000 แต้ม ก็คือครึ่งทัพของ Blood Angel แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาหลักๆของ Liberator Assault Group เนี่ยคือแต้มมันแพงนะครับ ทีนี้มาดูนะครับว่าหลังจากที่มีอัปเดตปล่อยออกมานะครับ Blood Angel มีอะไรเปลี่ยนไปบ้างนะครับ อย่างแรกนะครับ Ability Black Rage นะครับที่จะมีในกองที่เป็น Death Company ทั้งหลายนะครับ เดิมทีเนี่ยถ้า Death Company เนี่ยไม่อยู่ในระยะ 12 นิ้วของ Chaplain นะครับ มันจะไม่สามารถสั่ง fallback ได้ แล้วค่า OC เนี่ยก็จะเหลือ0ด้วยนะครับ แต่ว่าในอัปเดตที่ผ่านมาเนี่ยมีการเพิ่มประโยคเข้าไปนะครับว่านอกจาก Chaplain เนี่ยยังสามารถเป็น Blood Angel Character ได้นะครับ แต่ว่าระยะเนี่ยก็จะน้อยลงก็คือใน 6 นิ้วแทน 12 นิ้วนะครับทำให้ตอนนี้เนี่ย Death Company นะครับมันคลั่งได้ยากขึ้นนะครับ คือถ้ามาอยู่ในระยะ 6 นิ้วของ character เนี่ยมันก็จะไม่คลั่งนะครับ นอกจากนี้นะครับมีการปรับในส่วนของแต้มเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ ผมสรุปให้สั้นๆ ง่ายๆนะครับ unit ส่วนใหญ่เนี่ยที่เป็น character นะครับจะลดลงประมาณ 10 แต้มนะครับ แล้วก็ unit ที่เป็นพวก jump pack เนี่ยก็จะลดลงมาประมาณ 10 แต้มด้วยกันเหมือนกันนะครับ แต่จะมี unit ที่เป็น Sanguinary Guard นะครับลดลงมาถึง 20 แต้มนะครับ นอกจากนี้เนี่ยในส่วนของพวก Vehicle นะครับก็จะมี Bow Predator นะครับซึ่งเป็นรถถัง Predator ติดปืนไฟของ Blood Angel นะครับลดลงมา 10 แต้ม Death Company Dreadnought นะครับก็คือ Brutalist ที่เป็นเวอร์ชัน Death Company เนี่ยแต้มก็ลดลงมา 20 แต้ม นอกจากนี้นะครับจะมีในส่วนของ Codex Space Marine ที่เรียกได้ว่าเป็น unit ที่ใช้งานในบ้าน Blood Angel อยู่เหมือนกันที่ปรับลงมานะครับก็คือกัปตัน with Jump Pack ที่เราเคยพูดไปก่อนหน้านี้นะครับลงมา 10 แต้ม Vanguard Veteran with Jump Pack ลดลงมา 15 แต้มกับ 30 แต้ม unit พวกนี้ถือเป็น unit ที่สามารถเอามาใช้ในบ้าน Blood Angel ได้นะครับดูเหมือนจะปรับไม่เยอะนะครับคือลดลงมาอย่างละ 10 แต้ม แต่ว่าทั้งหมดเนี่ยเป็น unit ที่ใช้งานทั้งนั้นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Commander Dante นะครับ Chief Librarian Mephiston Lemantes หรือว่า Death Company with Jump Pack รวมไปถึง Sanguinary Guard นะครับที่ลดลงมาเรียกได้ว่าเยอะแบบเห็นได้ชัดเลยนะครับ ทีนี้คำถามคือว่าหลังจากการปรับแล้วเนี่ย Blood Angel Liberator Assault Group ยังเล่นได้ไหม ผมก็ต้องบอกว่ามันก็เหมือนเดิมครับ ถ้าท่านสังเกตคือมันไม่มี nerf เลย มันเป็นการ buff แบบ buff มาแบบตรงๆเลยนะครับ โดยที่นะครับการ buff เนี่ยอย่างที่บอกก่อนหน้านี้คือมัน buff ตัวใช้งานทั้งนั้นเลย มันทำให้ที่ว่างใน list ของบ้าน Liberator Assault Group เนี่ยมันเพิ่มมากขึ้น อาจจะดูเหมือนน้อยครับ 10-20 แต้ม แต่ว่าพอเอามารวมๆกันแล้วเนี่ยที่ว่างเพิ่มขึ้นเนี่ยเกือบ100แต้มนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณสามารถใส่ unit เข้าไปเพิ่มได้ โดยที่นะครับ core unit ก็ยังเป็นเหมือนเดิมที่ผมบอกนะครับ ก็คือมี Mephiston นะครับที่เราเอามา score พวก primary secondary หรือว่าตัวมันเองเนี่ยก็ทำ damage ได้พอประมาณนะครับ มี Lemantes นะครับที่ lead เป็น Death Company Jump Pack จริงๆ แล้วเนี่ยมันยังมีอีกหนึ่ง character นะครับที่สามารถ lead Death Com ได้ก็คือ Astrolard ซึ่งก็ต้องบอกว่ามันก็เอามาใช้งานได้นะครับ แต่ว่าผมมองว่า Lemantes มันดีกว่า เนื่องจากว่าความสามารถ Lethal Hit เนี่ยมัน combo กับการที่ Death Company เนี่ยมันมี Built-in Reroll จากการที่มันเป็น Death Com นะครับก็คือมี Black Rage นั่นเองนะครับนอกจากนี้นะครับยังมีในส่วนของกัปตันนะครับที่ buff แต้มขึ้นมา ก่อนหน้านี้เนี่ยแต้มมันแพงนะครับคนก็เลยไม่ใช้กัน แถมมันยังมีในส่วนของ buff Data Slate ที่กอง Death Com เนี่ยจะไม่คลั่งถ้าอยู่ใกล้กัปตันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใช้ Assault Jump Pack ปกติก็ได้นะครับ เนื่องจากว่าบ้าน Liberator Assault Group เนี่ยมันเป็นบ้านที่เน้นการ melee เป็นหลัก แล้วกอง Assault Jump Pack เนี่ยมันก็เน้น melee เพียงแต่ว่า Damage ของ Death Com เนี่ยมันจะรีดได้เก่งกว่านะครับ แต่แต้มมันก็แพงกว่า แต่ถ้าที่มันเหลือน้อยเนี่ยคุณสามารถใช้ Assault Jump Pack เนี่ยแทนได้นะครับ นอกจากนี้นะครับ Commander Dante ที่ lead Sanguard ไปเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งใน unit ที่มีทุก list นะครับใช้งานได้ทุก list แน่นอน คือ Sanguard มันเก่งมากๆ ผมไม่รู้จะอวยอะไรแล้วนะครับ มันคือ Terminator ติดปีกที่คุณหาในบ้านอื่นไม่ได้นะครับ นอกจาก Custodes มันคือน้องๆของ Custodes หรือว่า Custodes ที่บ้านเนี่ยแหละครับ นอกจากนี้นะครับ Sanguard เองเนี่ยยังสามารถใส่ไปโดยที่ไม่ต้องการ leader ก็ได้นะครับ คือคุณไม่ต้องหา character มา lead ให้มัน ใส่ไป 3 ตัวเนี่ย ตัวมันเองเนี่ยก็มีความถึกพอประมาณจาก stat ของมัน ก็คือมี save 2บวก invul 4อันนี้คืออะไรที่เรียกได้ว่ามันดีมากๆนะครับ นอกจากนี้นะครับบ้าน Liberator Assault Group เนี่ยยังสามารถใส่ Bladeguard Veteran เข้าไปใช้ได้นะครับ เนื่องจากว่า Bladeguard Veteran เนี่ยตัว unit ของมันเองเนี่ยมันมีความถึกพอสมควรอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่าสิ่งที่มันขาดก็คือ damage บ้าน Liberator Assault Group เนี่ยมันให้ damage มาแบบตรงๆเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจึงตอบโจทย์ในส่วนของ Bladeguard Veteran สามารถเอา Judiciar มา lead ก็ได้นะครับ หรือจะไม่มีใคร lead วิ่งไป 3 ตัว 6 ตัวก็ได้นะครับ นอกจากนี้นะครับมันยังมี stratagem ที่ใช้งานได้เยอะครับ คือมี Advance Charge Fallback Charge หรือมี Lethal Hit พวกนี้เป็น stratagem ที่เรียกได้ว่าของใช้งานทั้งนั้นเลยนะครับแต่ว่านะครับต้องบอกว่ามันต้องใช้อย่างประหยัดนิดนึงเนื่องจากว่าบ้านนี้เนี่ยมันไม่มีตัว Gen CP เหมือนบ้านอื่นนะครับแล้วก็ในส่วนของ Stratagem เนี่ยถ้าเอาใช้กับพวก Death Company เนี่ยก็สามารถเลือกที่จะ activate ให้มันทำงานทั้ง 2 ability ได้ เนื่องจากว่าตัว Death Com เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเวลามันโดดไปล้วงฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันก็แทบจะติดคลั่งอยู่แล้ว หรือว่าติด Black Rage อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็สามารถเลือก activate ได้ถ้าเราต้องการ damage นะครับนอกจากนี้นะครับในกอง Death Com เนี่ยผมต้องบอกเพิ่มอีกนิดนึงว่ามันสามารถจะเอาไป 5 ตัวก็ได้หรือว่า 10 ตัวก็ได้นะครับเนื่องจากว่า 10 ตัวเนี่ยมันทำ damage ได้ดีก็จริง แต่ว่าเอาไป 5 ตัวเนี่ยก็ทำ damage ได้ดีไม่แพ้กัน ก็คือมันเพียงพอแล้ว การที่เอาแยกกองไปเนี่ยมันเพิ่มความหลากหลายในการเล่นให้เราได้มากขึ้นนะครับคือในกรณีที่คุณต้องการ damage คุณก็ส่งไป 2 กอง แต่ถ้าคุณต้องการจะแยกทำภารกิจก็คือแยกไปตีซ้ายทีขวาทีเนี่ยไปกองละ 5 2 กอง มันมีความยืดหยุ่นที่มากกว่านะครับนอกจากนี้นะครับในบ้าน Liberator Assault Group เองเนี่ยยังสามารถใส่ unit ที่เป็น Fire Support ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพวกรถถังหรือว่าพวก unit ยิงอื่นๆเนี่ยจริงๆใส่ได้นะครับ เนื่องจากว่าถ้าท่านสังเกตเนี่ยอย่างที่ผมบอกคือ unit ส่วนใหญ่มี built-in reroll ก็คือกอง Deathcom เนี่ยมี reroll hit ฟรีอยู่แล้วนะครับหรือกองที่เป็น Sanctuary Guard เนี่ยตัวมันเองเนี่ยตีที่ 2 บวกเป็นส่วนใหญ่ก็คือเราติดดาบไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันแทบจะไม่ต้องพึ่งพาการใช้ reroll เลย สามารถเอา Oath of Moment ที่มันแจก reroll เนี่ยเอาไปใช้กับพวก Fire Support อื่นได้นะครับในกรณีที่คุณต้องการ Fire Support ที่เป็น Anti Infantry ก็มี Baal Predator นะครับที่ยิง Infantry ดีมากๆ เนื่องจากมันเป็นปืนไฟนะครับนอกจากนี้เนี่ย Baal Predator เนี่ยยังเป็นปืนไฟที่มีความสามารถ Assault ก็คือมันเป็นรถถังที่วิ่งและยิงได้นะครับหรือถ้าคุณอยากได้ Fire Support ที่เป็น Anti Tank ก็รถถัง Anti Tank Meta ใส่ไปได้นะครับพวก Predator Annihilator Ballistus Dreadnought Gladiator Lancer หรือ Vindicator เองเนี่ยก็ใส่ได้ เนื่องจากว่าอย่างที่บอกคือคุณสามารถเอา Oath มาใช้กับพวก unit เหล่านี้นะครับโดยภาพรวมนะครับบ้าน Blood Angel Liberator Assault Group เนี่ยมันเป็นบ้านที่จะเล่นกับ Mobility ที่ unit เรามีนะครับไม่ว่าจะเป็นพวก Jump Pack ต่างๆ หรืออย่าง Baal Predator เนี่ยมี Assault ก็คือวิ่งไปยิงได้นะครับ Chief Librarian Mephiston ก็คือวิ่งชาร์จได้ Mobility มันสูงมากๆนะครับแล้ว Damage ที่เป็น Melee Damage ของบ้านนี้เนี่ยก็แรงแบบชัดเจน อย่างที่ผมยกตัวอย่างในส่วนของ Power Fist ไปนะครับ Strength 10 เนี่ยมันก็เรียกได้ว่าเป็น Anti Tank ไปแล้วอะครับไม่จำเป็นจะต้องพึ่ง Anti Tank เลยจริงๆก็ได้นะครับคุณจะสแปมใส่ Death Com ไปเลยก็ได้นะครับนอกจากนี้นะครับจริงๆแล้ว Blood Angel เนี่ยยังมี Detachment อื่นที่ต้องบอกว่าก่อนการปรับเนี่ยมันก็มีการใช้งานบ้างนะครับแต่ว่าหลังจากการปรับเนี่ยส่วนตัวผมมองว่า Detachment อื่นที่ผมจะพูดต่อไปนี้นะครับมันน่าจะได้ใช้งานมากขึ้นนะครับอันแรกนะครับคือ Angelic Inheritor นะครับโดยที่มี Detachment Rule ก็คือ Legacy of the Angel นะครับในช่วง Battle Round 1เนี่ยให้เลือก 2 ability นะครับให้ทำงานจะส่งผลให้กับ unit ที่เป็น Adeptus Astartes Character เท่านั้นนะครับก็คือต้องมี Character Lead ให้กองนะครับถึงจะได้ความสามารถเหล่านี้นะครับอันแรกนะครับ Sanguinary Grace นะครับให้ความสามารถ fallback shoot แล้วก็ charge ได้นะครับ อันที่ 2 นะครับ Carmine Wrath นะครับ reroll hit roll of 1 กับ wound roll of 1 ได้นะครับ อันที่ 3 นะครับ Disappointment Owls นะครับ สามารถ reroll advance แล้วก็ charge roll ได้นะครับ เลือก 2 ใน 3 ให้ทำงานนะครับ โดยที่ภาพรวมของบ้านนี้นะครับ จริงๆ มันคือบ้านที่เรียกได้ว่าเป็น Gladius ในเวอร์ชันของ Blood Angel ก็ได้นะครับ มันยิงก็ได้ ตีก็ดี เนื่องจากมันมี stratagem ที่ให้ความสามารถ sustain 1 ให้กับอาวุธ range weapon ได้นะครับ คุณลองคิดสภาพพวก Vindicator หรือว่า Gladiator เนี่ยมี sustain นะครับ มันเพิ่ม damage ได้ดีมากๆนะครับ มี stratagem ที่ใช้ให้กับ character unit แล้ว character นั้นเนี่ยจะไม่สามารถถูกเลือกเป็นเป้าได้ ถ้า unit ที่ยิงมาเนี่ยห่างเกิน 18 นิ้ว ก็คือเหมือนแจก lone ให้กับ unit นั่นเองนะครับ นอกจากนี้ยังมี stratagem อีกอันหนึ่งที่เป็น stratagem ที่สามารถส่ง jump pack unit เนี่ยที่ไม่อยู่ใน engagement range กับฝั่งตรงข้ามนะครับ หรือถ้าเป็น The Sanguinor จะอยู่ก็ได้นะครับ สามารถส่งกลับเข้าไปใน strategic reserve แล้วค่อยส่งกลับมาใน turn ถัดไปได้นะครับ อย่างที่บอกคือโดยภาพรวมเนี่ยมันเป็นบ้านที่ตีก็ได้ยิงก็ดีนะครับ อีก detachment หนึ่งนะครับก็คือ The Angelic Host นะครับ บ้านนี้เนี่ยจะมีความสามารถ Upon Wings of Fire นะครับ ในช่วงจบ turn ของฝั่งตรงข้ามนะครับ เลือก unit Adeptus Astartes ที่เป็น Jump Pack นะครับ ส่งเข้า Reserve แล้วให้มัน Deep Strike กลับมาในช่วง Reinforcement Step ถัดไปใน turn ของเรานะครับ โดยที่นะครับจำนวนของ unit เนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับแต้มที่เราเล่นนะครับ ถ้า1,000แต้มก็1 unit 2,000 แต้มก็2 unit 3,000 แต้มก็3 unit นะครับ โดยรวมเนี่ยมันเป็นบ้านของ Sanguard โดยเฉพาะนะครับ เนื่องจากว่ามันมี stratagem ที่เมื่อฝั่งตรงข้ามเนี่ยทำลาย unit ของเรานะครับ ใช้ 1 CP นะครับ เลือก unit ฝั่งตรงข้ามที่ทำลาย unit ของเรานั้นนะครับ แล้ว mark หัวเอาไว้นะครับ ให้ Sanguard เนี่ยทุก unit ในบ้านเรานะครับ เฉพาะ Sanguard นะครับ สามารถ reroll hit แล้วก็ reroll wound กับ unit นั้นได้นะครับ จนจบเกมเลย ก็คือ mark หัวจนจบเกมนั่นเองนะครับ แล้วใช้ได้ทุกราวนะครับ นอกจากนี้ยังมี stratagem ที่แจกความสามารถ lethal กับ precision ให้กับอาวุธ melee ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นการ boost damage นะครับ แต่หลักๆ คืออันแรกนั่นแหละครับ คือ Sanguard มันจะตีแรงมากๆ เนื่องจากมันมี reroll hit กับ wound นะครับ หลักๆเนี่ยสองบ้านนี้มันน่าจะเก่งขึ้น เนื่องจากว่าตัว unit ที่ใช้งานในบ้านเหล่านี้มันถูกขึ้นนะครับ หลักๆเลยก็คือ Sanguard กับพวก Jump Pack Unit ที่เรียกได้ว่าถูก buff ขึ้นมาแบบตรงๆในการปรับแต้มนั่นเองนะครับสองบ้านนี้มันน่าจะเป็น detachment ที่สามารถเอาไปเล่นใน casual ได้นะครับ โอเคนะครับสำหรับอัปเดตข่าว Codex Blood Angel ในวันนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับเนื่องจากว่าหลักๆเลยเนี่ยมันไม่มีการปรับอะไรเท่าไหร่เป็นการ buff แต้มแบบตรงๆให้กับเรา unit ใช้งานของบ้าน Blood Angel นั่นเองนะครับทำให้ตอนนี้โดยภาพรวมหลังจากผ่านมาแล้ว 1 เดือนเนี่ย win rate ของ Blood Angel เนี่ยขึ้นมาจาก 48 เป็น 50% ก็คือเยอะขึ้นแบบเห็นได้ชัดนะครับแล้วก็อยู่ใน top tier ของฝั่ง Space Marine เลยนะครับเรียกได้ว่าถ้ามีงานแข่งเนี่ยมี Blood Angel โผล่ไปแน่นอน ส่วนใหญ่ก็จะเป็น Liberator Assault Group นะครับ เนื่องจากว่ามันมี mobility ที่สูงมากๆ มันทำให้คุณเล่นง่าย แล้วก็ตีแรงนะครับ เอาไว้ชนกับพวก unit ที่เป็น meta ในปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็น Death Guard หรือว่า Thousand Sun เนี่ยพอได้เลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้หากมีตรงไหนที่ผมผิดพลาดไป ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะครับ ท่านใดที่เล่น Blood Angel อยู่แล้ว สามารถเข้ามาเสริมเข้ามาเพิ่มเติมข้อมูลกันได้นะครับ ถ้าท่านคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ